ก็ต้องฝากกันให้พิจารณาว่ามันเป็นควรเป็นสิ่งที่ควรทำไหมเดี๋ยวนี้เราเห็นนะครับเวลาโต้แย้งกันในที่สาธารณะไม่ได้โต้แย้งกันด้วยเหตุผลโต้แย้งกันด้วยถ้อยคำเสียดสีใช้อารมณ์ยุยงให้เกิดความเกลียดชังชักชวนให้พรรคพวกหรือแสดงอาการเป็นกลุ่มเป็นหมู่ที่ยุยงให้เกลียดชังกันอันนี้แหละครับที่ต้องกำจัดนะครับต้องทำให้มันหมดไปทำให้เบาบางลงด้วยอำนาจของการให้เหตุผลชักชวนให้ทุกคนคิดอย่างสร้างสรรค์ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ต่อไปเชิญท่านอาจารย์วรเจตน์ครับ
ผมขอเริ่มรอบสองแบบนี้นะฮะผมคิดว่า ไม่มีใครปฏิเสธหรอกครับเรื่องของการตรวจสอบเอ่อการกระทำของฝ่ายนิติบัญญัติหรือฝ่ายบริหารนะฮะโดยอำนาจตุลาการ มันเป็นหนึ่งนะครับในหลักการแบ่งแยกอำนาจมันเป็นหลักการพื้นฐานของนิติรัฐนะฮะ แต่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นในเวลานี้แล้วผมคิดว่าเราจะต้องตระหนักแล้วก็สังวรให้มากนะฮะก็คือว่าแล้วทำไมนะฮะ สภาพการแบบนี้ ระเบิดลงศาลเนี่ยมันจึงเกิดขึ้น ทำไมมันเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ ผมคิดว่าเราจะตอบคำถามนี้ได้เนี่ยมันต้องมองย้อนกลับไปถึง เรื่องราวในอดีตที่ผ่านมานะว่าทำไมสังคมเราเดินมาถึงจุดนี้แล้วฝ่ายตุลาการเนี่ย มีบทบาทนะฮะหรือมีส่วนผลักดันนะครับให้มาถึงจุดนี้หรือไม่ อันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่าเราเราจะต้องทบทวนแล้วก็ตรวจสอบกันนะฮะ ผมเรียนว่าเมื่อไม่นานมานี้เนี่ยนะครับเราก็คงทราบว่ามันมีความพยายามที่จะแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญความจริงรัฐธรรมนูญปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเนี่ย ตอนที่มีการทำขึ้นมานั้นเนี่ยนะครับมันมีการจัดดีเบตครั้งหนึ่งที่บ้านมนังคศิลานะฮะเมื่อ เดือนเดือนสิงหาคมปีพศ สองพันห้าร้อยห้า สองพันห้าร้อยห้าสิบนะฮะ ผมเนี่ยไปดีเบตเรื่องนี้ด้วยนะฮะวันที่ไปดีเบตเนี่ยผมเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาได้สักสองสามวันนะฮะไปเข้าโรงพยาบาลแล้วก็วันนั้นก็ไปดีเบตผมได้อยู่ในฝ่ายที่คัดค้านนะฮะการโหวตรับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ แล้วผมบอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้จะนำประเทศไปสู่ทางตันอันนี้ย้อนกลับไปดูที่ผมพูดเอาไว้นะครับเมื่อปีห้าสิบได้นะ ถามว่าทำไมผมถึงพูดแบบนั้นนะฮะคำตอบก็คือดุลอำนาจเนี่ยนะครับในแง่ของ การหลักการในอำนาจมันเสียไปในทางในทางรัฐธรรมนูญ เราจึงเห็นนะฮะกรณีที่และยิ่งผนวกกับการตีความของศาลรัฐธรรมนูญด้วยนะฮะในระยะเวลาหลายปีมานี้ทำให้เราเห็นอะไรที่แปลกๆขึ้นมาเช่น ตอนที่มีการรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยนะครับมันมีการบอกว่าให้รับกันไปก่อนแล้วไปแก้กันทีหลัง ผมบอกว่าอย่ารับนะฮะผมนี่เป็นฝ่ายแพ้ ซึ่งเป็นเรื่องปกติของชีวิตผมนะเป็นฝ่ายแพ้อยู่เป็นฝ่ายข้างน้อยนะฮะอยู่เนืองเนืองเรื่องธรรมดาผมก็อดทนรอคอยนะฮะอภิปรายแสดงเหตุผลนะฮะซึ่งอันนี้เป็นหลักธรรมดาทางประชาธิปไตยก็คือหลัก tolerance นะฮะคือการอดทนอดกลั้นนะฮะอธิบายเหตุผลให้คนเขาเห็นกับเราผมเชื่อว่าระยะเวลาที่ผ่านไปเนี่ยมันก็อาจทำให้เห็นอะไรอะไรกันมากขึ้น เมื่อนะฮะมีการใช้รัฐธรรมนูญฉบับนี้นะฮะผมก็เห็นว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ผ่านการออกเสียงประชามติก็เคารพว่าโอเคเราเป็นฝ่ายแพ้ก็ใช้มันไปนะฮะตามคุณค่าที่มันมี ครั้นเมื่อมีการขอแก้รัฐธรรมนูญเอาอย่างเคสล่าสุดก็ได้นะฮะเช่นแก้เรื่องวุฒิสภาเนี่ย เปลี่ยนนะฮะจากระบบที่มาจากการเอ่อเลือกตั้งครึ่งหนึ่งสรรหาครึ่งหนึ่งหรือแต่งตั้งครึ่งหนึ่งเนี่ยให้เป็นเลือกตั้งทั้งหมด เราเห็นแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมครับศาลรัฐธรรมนูญมาวินิจฉัยนะฮะว่าการวินิจการกระทำอย่างนั้นเนี่ยมันเป็นการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันนี้พระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ผมคิดว่าเมื่อเรามาถึงจุดนี้เนี่ยนะฮะเราจะตอบคำถามได้แล้วนะครับว่าตกลงเนี่ยการตัดสินอย่างนี้มันเป็นเหตุเป็นผลหรือเปล่า ฝ่ายที่เขาแก้เนี่ยเขาแก้ตามกลไกทางรัฐธรรมนูญนะฮะเขาไม่ได้ไปแก้โดยระบบนอกระบบไปได้เดินขบวนเรียกร้องนอกระบบเขาผ่านกติกากลไกทางรัฐธรรมนูญแต่ศาลบอกว่าทำไม่ได้และกำลังจะถูกปปชชี้มูลสามร้อยกว่าคนเนี่ยแปลว่าถ้ามีการเลือกตั้งเกิดขึ้นมาในอนาคตเนี่ยนี้จะเป็นปัญหาต่อไปปัญหาในการเมืองไทยจะไม่จบง่ายๆนะฮะด้วยเหตุนี้ แล้วผมคิดว่ามาถึงจุดหนึ่งเราต้องตั้งคำถามแล้วว่าเอ๊ะตกลงอย่างนี้มันมาถึงจุดที่ว่าแล้วเราจะอยู่กันยังไงในสภาวะแบบนี้มันจะมีอะไรมันเป็นกติกาที่เราจะยอมรับได้ว่าถ้าเกิดว่ารัฐธรรมนูญบอกให้มีการแก้ไขเขาแก้แก้ไขตามกติกาเนี่ยแหละแต่การแก้ไขแบบนี้ถูกบอกว่าคือการล้มล้างการปกครอง นักข่าวต่างประเทศเนี่ยสัมภาษณ์ผมเรื่องนี้ผมก็บอกว่าเขาเขาไม่เข้าใจนะฮะผมก็บอกว่ามันเป็นแบบนี้ ทูตของเอ่อ บางประเทศใหญ่ประเทศหนึ่งเนี่ยนะฮะให้มีคนแปลคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญฉบับนี้ให้ฟังเมื่อแปลเสร็จเขาถามคนแปลว่าแปลผิดหรือเปล่า ผมคิดว่าผมว่าเรื่องนี้ต้องตระหนักให้ดีนะแล้วเรื่องนี้มันเป็นเรื่องซึ่งเราเราต้องละในเรื่องของการได้หรือเสียทางการเมืองนะฮะเรื่องนี้มันมีคุณค่าที่มันลึกกว่าฝ่ายหรือการได้เสียทางการเมืองมันคือมันคือจุดของการที่จะอยู่ร่วมกันได้หรือไม่ได้อันนี้สำคัญมากแล้วผมคิดว่าในความเห็นผมเนี่ยนะฮะในหลายกรณีเนี่ยการใช้อำนาจเนี่ยนะครับของศาลจำนวนหนึ่งได้ก้าวข้ามเส้นอันนี้มานะฮะมันจึงเกิดเป็นเป็นเป็นสภาวะแบบนี้ขึ้นผมบอกว่ามันเป็นไปได้ว่าศาลจะมีความเห็นอย่างใดอย่างหนึ่งแต่ศาลเนี่ยไม่ใช่ผู้แทนเจตจำนงของฝ่ายค้านหรือฝ่ายข้างน้อยนะครับ อันนี้สำคัญมากฮะเพราะถ้าเกิดศาลเนี่ยต้องการแสดงบทบาทในทางการเมืองในแง่ของความเห็นทางนโยบายที่แตกต่างกันเนี่ย ศาลไม่สามารถทำนะครับผ่านคำพิพากษาได้ศาลต้องลาออกมานะครับแล้วเสนอนโยบายเนี่ยผ่านทางการเมืองให้ประชาชนของประเทศตัดสิน อันนี้คือประเด็นที่ผมพยายามบอกว่าลักษณะของอำนาจตุลาการเนี่ยนะครับกับการแสดงเจตจำนงการเมืองเนี่ยมีความแตกต่างกันแบบนี้นะฮะทีนี้พอมาถึงจุดที่มันทำผ่านคำวินิจฉัยแบบนี้มันก็เลยมีคนบอกว่าเอาละไม่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยเอาเฉพาะยิ่งกรณีศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับรัฐธรรมนูญก็บัญญัติเอาไว้ว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญให้เป็นเด็ดขาด ผูกพันองค์กรของรัฐผูกพันคณะรัฐมนตรีรัฐสภาศาลและองค์กรทั้งปวงของรัฐ ใช่ไหมฮะ เขาบอกว่าเอาละผมจะวิจารณ์จะบอกว่ามันถูกหรือมันผิดเนี่ยไม่สนเพราะรัฐธรรมนูญสองร้อยสิบหกวรรคห้าเนี่ยบอกเอาไว้แบบนี้ ผมถามง่ายๆฮะ รัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ได้เขียนมาตรานี้มาตราเดียว เขาเขียนเอาไว้นะครับในหมวดศาลที่ที่อาจารย์สถิตพูดไปเนี่ยถูกต้องนะว่าศาลนั้นเนี่ยนะครับต้องพิจารณาพิพากษาอรรถคดีไปตามความยุติธรรมตามรัฐธรรมนูญตามกฎหมายและในพระปรมาภิไธยพระมหากษัตริย์ นะฮะ คำถามมันมีอยู่ว่านะฮะ กฎหมายกับศาลเนี่ยหรือกฎหมายกับคำพิพากษาของศาลเป็นเรื่องเดียวกันหรือเปล่า เพราะว่าในช่วงไม่กี่วันมานี้เนี่ยนะครับผมพบว่ามันมีการพูดกันว่าเราต้องเคารพกติกาเราต้องเคารพกฎหมายผมคิดว่าพูดอย่างนี้ก็ถูกพูดยังไงก็ถูกมันเป็นการพูดที่ไม่ได้มีความหมายอะไรเพราะมันถูกเสมอเคารพกับกฎหมายเคารพกติกา แต่คำถามมันมีอยู่อย่างนี้นะครับว่าแล้วคำพิพากษาของศาลเนี่ยเท่ากับกฎหมายไหม ไม่เท่าหรอกครับคำพิพากษาของศาลคือการแสดงออกซึ่งความหมายของกฎหมายซึ่งในสังคมทั่วไปเรายอมรับว่าเอาล่ะศาลตัดสินคดีมาเนี่ยมันก็พึงยุติไปตามนั้นถูกไหมฮะ แต่คำถามที่ผมจะถามมันมากไปกว่านั้นและนี่มันเป็นคำถามที่มันมันเป็นมากไปกว่านิติศาสตร์เป็นปัญหาในทางปรัชญาไปแล้วและเกี่ยวพันกับเรื่องการเมืองแล้วก็คือว่า ถ้า ศาลตัดสินคดีไป ผิดกฎหมายผิดรัฐธรรมนูญอย่างชัดแจ้ง แต่ศาลบอกว่าศาลตัดสินตามรัฐธรรมนูญในสายตาของสาธารณชนจำนวนมากเห็นว่าศาลละเมิดรัฐธรรมนูญศาลตัดสินรัฐธรรมนูญเนี่ย บอกว่าคำพิพากษาของศาลเนี่ยขัดรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดเพราะเขาบอกให้ต้องตัดสินคดีไปตามความยุติธรรมตามรัฐธรรมนูญและตามกฎหมาย แล้วมีคนเห็นว่าผิดศาลบอกว่าก็ศาลเป็นคนบอกไงว่ารัฐธรรมนูญคืออะไรกฎหมายคืออะไร อีกฝ่ายหนึ่งบอกโอเคถ้าเกิดศาลบอกมายังไงก็เป็นอย่างนั้นเสมอถ้าอย่างนั้นแปลว่าเราจะเข้าใจใช่ไหมว่าคำคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเท่ากับรัฐธรรมนูญ ถ้าอย่างนั้นแปลว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่มีวันตัดสินคดีละเมิดรัฐธรรมนูญได้เลยใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นหมายความว่าศาลตัดสินมาถูกตลอดเวลาใช่ไหม ผมเรียนว่าในคดีปกติธรรมดาทั่วไปเกิดขึ้นที่ศาลปกครองศาลยุติธรรมเนี่ยมันมีศาลที่สูงกว่าใช่ไหมฮะคอยกลั่นกรองว่าที่ศาลล่างตัดสินไปเนี่ยถูกหรือไม่ถูกแล้วไปจบที่ศาลสูงสุด ถ้าศาลสูงสุดเขาตัดสินขัดรัฐธรรมนูญอีกเนี่ยในประเทศที่ระบบการคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพดำเนินไปจนสุดทางเนี่ยเขาจะให้มีการอุทธรณ์เรื่องนั้นไปยังศาลรัฐธรรมนูญได้อย่างเช่นในเยอรมันอย่างนี้เป็นต้นถูกไหมฮะซึ่งบ้านเรายังไม่มีระบบแบบนี้ แต่ศาลรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยเป็นศาลนะครับเดียว ไม่มีการตรวจสอบนะฮะ ทำทำไมเป็นศาลเดียวเพราะต้องการให้ตัดสินแล้วจบแต่ว่าการ balance อำนาจของศาลรัฐธรรมนูญนั้นจึง balance โดยองค์กรอื่นของรัฐในรัฐธรรมนูญเหมือนกันนั่นเองไงครับแปลว่าอะไรฮะแปลว่าถ้าองค์กรอื่นเนี่ยบริหารหรือนิติบัญญัติเนี่ยเขาเห็นว่าศาลรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยนะครับละเมิดรัฐธรรมนูญเสียแล้ว เขามีหน้าที่ในการพิทักษ์รัฐธรรมนูญเหมือนกันนะครับ และผมถึงบอกว่าถ้าเกิดปัญหามันถูกขยับไปจนจุดนั้นเนี่ยมันจะหมดนะฮะคนชี้ขาดคนสุดท้ายโดยระบบเนี่ยเราออกแบบให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นคนชี้ขาดคนสุดท้ายโดยเรามุ่งหวังว่าการชี้ขาดนี้จะยุติปัญหาทั้งหลายทั้งปวง แต่ถ้าเกิดคนชี้ขาดคนสุดท้ายนั้นมีปัญหากับการชี้ขาดเอง ซึ่งเวลาที่มันเกิดปัญหาเรื่องการชี้ขาดไม่ได้เกิดขึ้นทีเดียวนะมันจะสั่งสมมาเป็นหลายๆเรื่องหลายๆเรื่องจนสาธารณชนส่วนหนึ่งเนี่ยเห็นว่าโอเคมันไม่ถูกละมันมันผิดมันขัด ผมคิดว่าเวลาที่ผมดูเรื่องนี้นะฮะผมตระหนักถึงคุณค่าอย่างหนึ่งคือเรื่องความมั่นคงแน่นอนแห่งนิติฐานะผมรู้ครับว่าคำพิพากษาของศาลเนี่ยแม้มันจะผิดพลาดไปบ้างมันไม่ถูกต้องไปบ้างเนี่ยเพื่อสันติสุขของสังคมเนี่ยเราก็ยอมรับนับถือ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คำพิพากษาของศาลกลายเป็นการกดขี่ คำพิพากษาของศาลกลายเป็นการแสดงความหมายของกฎหมายที่มันไม่มีวันเป็นอย่างนั้นไปได้มันแสดงให้เห็นนะครับถึงการเป็นฝ่ายในทางการเมืองอย่างชัดแจ้งเนี่ย ผมคิดว่า หน้าที่นะครับในการเคารพคำพิพากษาของคนคนนั้นหรือคนในสังคมกฎหมายนั้นยุติลงฮะ ผมไม่ได้พูดเรื่องนี้นะครับโดยโดยอารมณ์ความรู้สึกอย่างเดียวแต่พูดจากประสบการณ์นะฮะพูดจากพูดจากสิ่งที่เห็นมาในต่างประเทศ ในเยอรมนีเนี่ยนะฮะเราก็คงเห็นว่าในในสมัยที่นาซีเรืองอำนาจเนี่ยศาลในศาลในเยอรมันนั้นเนี่ยนะครับเขาใช้กฎหมายไปตามอุดมการณ์ความคิดแบบนาซี ตัวบทกฎหมายนั้นนะครับเขียนเอาไว้อย่างเดิมแต่ศาลบิดเบือนตัวบทกฎหมายนะฮะไปตามความคิดของของท่านผู้นำคือฮิตเลอร์นะฮะหรือหรือนาซี ซึ่งมันผิด นะฮะนักกฎหมายฝ่ายที่ยืนยันว่ากฎหมายต้องเป็นกฎหมายคำพิพากษาต้องเป็นคำพิพากษานั้นนี่นะครับภายหลังจากสงครามโลกเขาก็ยอมรับว่าเอาละหลักเนี่ยคือเราเคารพ แต่เราไม่ได้เคารพแบบไม่มีเงื่อนไข ไม่ได้เคารพแบบจำนนว่าตัดสินอะไรมาแล้วเนี่ยนะครับทุกอย่างต้องจบแบบนั้นฮะถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ย ศาลจะกลายเป็นผู้เผด็จการผ่านคำพิพากษาครับ เราจะเกิดเผด็จการรูปแบบใหม่ขึ้นมาคือเผด็จการผ่านทางตุลาการ ผมเข้าใจเรื่องตุลาการภิวัตน์นะที่มีการพูดกันมาในต่างประเทศเนี่ยนะฮะแต่ระดับที่เกิดขึ้นในต่างประเทศนั้นเนี่ยนะครับผมคิดว่าไม่เหมือนกับที่เกิดขึ้นในประเทศไทยในเวลานี้ที่ผมว่าไม่เหมือนเพราะว่าถ้าเกิดท่านไปดูแนวนะฮะการจัดกลุ่มของประเทศยิ่งกรณีศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยสถานะของศาลรัฐธรรมนูญไทยเนี่ย ในช่วงระยะเวลาไม่กี่เดือนมานี้เนี่ยนะครับจากการดูของต่างประเทศเนี่ยเขาจัดกลุ่มของศาลรัฐธรรมนูญไทยอยู่ในกลุ่มล่างสุดนะฮะที่เป็นกลุ่มซึ่งเป็น politicized court เขาตัดเขาเขาเขาจัดกลุ่มเอาไว้แบบนี้ นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นปัญหาซึ่งเราเราพึงเราพึงตระหนักเราไปดูการ์ตูนที่สื่อมวลชนต่างประเทศเขาวาดเขาพูดถึงศาลของเราอะ แล้วผมคิดว่าเราอย่าเราอย่าเพิ่งไปไปประมาทเขาว่าเขาไม่รู้เรื่องราวเมืองไทยฮะหลายเรื่องเนี่ยเขารู้ดีกว่าที่เรารู้อีกด้วยซ้ำไปแล้วเขามองจากคนมุมนอกซึ่งไม่ได้มีส่วนได้เสียนะครับกับกับความขัดแย้งทางการเมืองในเวลานี้แล้วผมว่าเสียงหรือสัญญาณแบบนี้ที่มีออกมาเนี่ยที่มองศาลของไทยในเวลานี้นะฮะภาพการ์ตูนที่เขาล้อเลียนต่างๆเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่เราต้องตระหนัก ที่ผมพยายามพูดแบบนี้นะครับไม่ได้ผมจะมุ่งหมายทำลายอำนาจตุลาการเพราะสังคมมันตั้งมั่นอยู่ไม่ได้นะฮะถ้าไม่มีศาลที่เป็นอิสระไม่ใช่ แต่ผมกำลังบอกว่าเราระวังเถอะนะถ้าเราคิดสั้นทางการเมืองเราตั้งเราสร้างปรปักษ์ทางการเมืองขึ้นมาแล้วเรามุ่งหมายกำจัดปรปักษ์ทางการเมืองนั้นโดยไม่เลือกวิธีใช้ เราทุ่มเอาคอสนะเอาสิ่งซึ่งบรรพตุลาการปลูกฝังมาเป็นหลายสิบปีเนี่ยนะฮะในแง่ของการสร้างความเชื่อถือขึ้นมาเนี่ยทุ่มลงไปนะครับเพื่อจัดการกับปรปักษ์หรือจัดการกับ นักการเมืองนะฮะหรือในทางปัญหาทางการเมืองหรือสิ่งที่เราไม่ชอบเนี่ยโดยใช้ใจของเราเนี่ยนะครับเป็นที่ตั้งเนี่ยไม่เอาหลักเป็นที่ตั้งเนี่ย ระบบจะพัง แล้วเมื่อระบบพังแล้วเนี่ยนะครับพอสุดท้ายพอคนไม่ฟังแล้วเนี่ยนะฮะเริ่มจากไม่ฟังเนี่ยมันไม่มีใครฟังใครครับ ทุกคนเนี่ยเท่ากันหมดแล้วถึงตอนนั้นฮะมันกลับสู่สภาวะธรรมชาติดั้งเดิมแล้วนะฮะก็คือสภาวะของการปะทะกันในแง่ของอำนาจในทางความเป็นจริง ที่ผมพยายามพูดมาตลอดเวลาเนี่ยเพราะผมไม่อยากให้เห็นสภาพแบบนั้นเกิดขึ้นในสังคมไทย เราทุกคนเนี่ยนะฮะก็เป็นพี่น้องกันเป็นเพื่อนกันเป็นคนรู้จักกันเป็นคนรักกันแต่เรามาขัดแย้งกันเนี่ยนะครับในทางการเมืองเพราะว่าความคิดทางการเมืองไม่ตรงกันแล้วเอาเป็นเอาตายกันแล้วใช้คอสทุกอย่างทุ่มลงไปเนี่ยเพื่อเอาชนะในทางการเมืองเนี่ยนะฮะ ผมว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ไม่เหลืออะไรฮะมันจะเหลือแต่ความเจ็บปวดและความเศร้าโศกในที่สุดนะแล้วเราก็จะย้อนกลับมานึกกันว่าเราไม่ควรทำแบบนั้นเลย นี่คือสิ่งที่ผมเตือนสังคมไทยแล้วผมเตือนมาหลายปีแล้วนะครับแล้วและการที่เตือนนั้น ถูกมองนะครับว่ากลายเป็นปรปักษ์กับศาลผมไม่เป็นปรปักษ์กับศาลผมบอกว่าผมเคารพผู้พิพากษาที่ถือในหลักในการแต่ว่าผมรับไม่ได้นะฮะถ้าสมมติว่าผมทราบว่าผู้พิพากษานั้นไปประชุมกันนะฮะ หรือมีคนหรือส่วนหนึ่งประธานศาลหรือใครก็ตามเนี่ยถ้าจริงนะฮะตามที่มีข่าวมาประชุมกันเนี่ยเพื่อเปลี่ยนแปลงรัฐบาลนอกระบบเนี่ย ผมคิดว่านี้เกินบทบาทของผู้พิพากษาแล้วฮะ และอันนี้เป็นสิ่งซึ่งต้องตระหนักสังวรว่าท่านเองนั้นกำลังทำลายนะครับตัวระบบกระบวนการยุติธรรมของไทยนะฮะซึ่งแน่นอนมันมีข้อบกพร่องที่ต้องปฏิรูปกันต่อไปต้องแก้ไขกันต่อไปแต่ผมไม่ต้องการที่จะสร้างขึ้นใหม่นะครับบนซากปรักหักพังต้องการจะรีฟอร์มหรือปฏิรูปมันไปนะฮะแล้วขัดแย้งกันไปแบบนี้แต่ไม่ต้องถึงขั้นซึ่งสุดท้ายเนี่ยไม่มีอะไรเหลือให้เรายึดถือเอาไว้เป็นคุณค่าพื้นฐานของสังคมอีกเลยนะครับนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะพูดนะฮะแล้วก็ขอจบการอภิปรายเท่านี้ครับ
ครับทางฝ่ายปฏิบัตินะครับก็จะสลับให้ท่านสราวุธพูดก่อนแล้วก็ท่านอาจารย์สถิตครับ
ครับ ขอบคุณครับท่านอาจารย์ปกป้องครับ ในความเห็นของท่านอาจารย์วรเจตน์ในเรื่องการยอมรับ ตามคำพิพากษาซึ่งท่านก็เน้นเรื่องศาลรัฐธรรมนูญเป็นหลักนะครับ ผมก็จะในความเห็นของผู้ปฏิบัติเองเนี่ยผมเห็นว่า สังคมต้องดูก่อนว่า ศาลไม่ว่าศาลไหนในระบบคู่ปัจจุบันนะศาลรัฐธรรมนูญศาลยุติธรรมศาลปกครองหรือศาลทหารก็ตามมีอยู่สี่ระบบด้วยกันเนี่ยอยู่ในกรอบหน้าหน้าที่ของตัวเองไหมใช้อำนาจในการชี้ขาดข้อพิพาทที่มีผู้นำเรื่องมาเสนอต่อศาลไหม แน่นอนนะถ้าศาลเอาเรื่องมา ทำเองเข้าไปร่วมกับ บุคคลใดบุคคลหนึ่งเพื่อล้มล้างรัฐบาลอันนี้อยู่เกินกรอบอำนาจของผู้พิพากษาแล้วก็เราก็ถ้าในศาลยุติธรรมเนี่ยเรามีประมวลจริยธรรมกำกับอยู่การทำอย่างนั้นคงทำไม่ได้เพราะว่า หลักการที่สำคัญของจริยธรรมของตุลาการก็คือต้องมีความเป็นกลาง เป็นสมาชิกพรรคการเมืองก็ไม่ได้นะครับฉะนั้นจะ ในความเห็นจะเลือกใช้สิทธิ์เลือกตั้งจะ เลือกพรรคไหนชอบพรรคไหนก็ชอบได้แต่ว่าในการทำหน้าที่ในการพิจารณาพิพากษาเนี่ยต้องมีความเป็นกลาง สิ่งที่สำคัญอีกข้อหนึ่งที่จะต้องมาตรวจสอบว่าถ้าเราจะยอมรับในคำพิพากษาหรือคำวินิจฉัยเนี่ย ในเชิงสังคมหรือเชิงระบบเนี่ยเราต้องยอมรับว่าสังคมจะอยู่ได้ ถ้ามีบุคคลที่ชี้แล้วทุกคนยอมรับถ้าทุกคน ปฏิเสธชี้แล้วไม่ไม่มีการยอมรับกันเกิดขึ้นมาเนี่ยความวุ่นวายในสังคมก็จะเกิดขึ้นแล้วก็คงใช้อำนาจอื่นมาแก้ไขปัญหาอันนี้ซึ่งซึ่งคิดว่าคงไม่ไม่ไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนต้องการ นะครับ ในการดูว่า ในการพิจารณาว่าศาลต่างๆเนี่ยใช้อำนาจเนี่ยอยู่ในกรอบหลักการที่สำคัญก็คือว่ามีความเป็นกลางเป็นอิสระหรือไม่ท่านต้องดูจากปัญหาข้อจริงว่า ในการใช้อำนาจดังกล่าวนั้น มีการดำเนินการอย่างอย่างอย่างเป็นอิสระไหมถูกแทรกแซงมีใครมาสั่งให้ผู้พิพากษาตัดสินคดีตามคำสั่งของบุคคลใดบุคคลหนึ่งหรือไม่นะครับหรือมีความเป็นกลาง มากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้าเราย้อนกลับไปดูในอดีตเนี่ยจะเห็นได้ว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เป็นแบบที่อาจารย์วรเจตน์อภิปรายนะครับว่าโครงสร้างของกฎหมายเองเนี่ยกำหนดให้มันทำหน้าที่อย่างเนี้ยอย่างเช่นตั้งแต่ปีปีห้าสิบนะครับรัฐธรรมนูญปีห้าสิบเนี่ยกำหนดไปให้ประธานศาลฎีกาประธานศาลรัฐธรรมนูญประธานศาลปกครองเนี่ยอยู่ในคณะกรรมการสรรหาถามว่าประธานเหล่านี้เขาอยากจะไปเป็นกรรมการสรรหาป่ะคำตอบก็คือไม่ แต่ว่าในเมื่อกฎหมายกำหนดไว้เขาก็มีหน้าที่ต้องปฏิบัติตามที่กฎหมายกำหนดไว้ต้องเคารพกฎหมายในฐานะที่เป็นคนที่เป็นผู้รักษากฎหมายด้วยนะครับ สิ่งเหล่านี้ปฏิสัมพันธ์ระหว่างทางการเมืองกับอำนาจตุลาการเนี่ยเกิดผลจากรัฐธรรมนูญที่กำหนดไว้เช่นนี้นะครับแล้วก็วิวัฒนาการของสังคมโลกมันก็เปลี่ยนแปลงไปถามว่าถ้าเราไม่ยอมรับในกลไกกระบวนการในในการใช้อำนาจทางศาลแล้วเนี่ย ถ้าท่านไปดูกรณีศึกษาอีกกรณีหนึ่งอย่างเช่นปัจจุบันเนี่ย หลักวิหลักกฎหมายเนี่ยก็ได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างเช่นหลายคนก็คงได้ได้ทราบเรื่อง long arm jurisdiction ว่า ในคดีบางประเภทเนี่ยศาลใน ในยุโรปก็ดีหรือในในสหรัฐอเมริกาก็ดีเนี่ยสามารถใช้อำนาจศาลเนี่ยนอกไปเหนือเหนืออาณาเขตของตัวเองได้ถ้าประชาชนของคนของประเทศตัวเองเนี่ยไปกระทำผิดนอกประเทศเกี่ยวกับเรื่องการล่วงละเมิดทางเพศเด็กอะไรพวกนี้ ก็ต้องมาขึ้นศาลในประเทศเขาได้ถูกดำเนินคดีได้อันนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงแต่ว่ากติกาที่สังคมจะยอมรับว่า มันทำได้มากน้อยหรือไม่มีเหตุมีผลหรือไม่ก็แบบที่ท่านอาจารย์กิติศักดิ์ก็ได้ได้นำเรียนข้อมูลต่างประเทศหลายกรณีว่าการใช้อำนาจของตุลาการเหล่านั้น ทำด้วยความเหมาะสมมีเหตุมีผลหรือไม่ ผมก็อยากจะถามเหมือนกันว่ากระบวนการต่างๆที่ศาลใช้อยู่ณวันนี้เนี่ยมันมาจากกระบวนการในเชิงลับตามที่ท่านอาจารย์วรเจตน์พูดถึงนะครับว่าเมื่อทำในเชิงลับก็หมายถึงว่ามีคู่กรณีมาร้องต่อศาลมีทั้งผู้ร้องและผู้คัดค้านนำเสนอข้อเท็จจริงพยานหลักฐานต่อศาลท้ายที่สุดศาลก็ต้องเอาหลักกฎหมายมาปรับในเรื่องนั้นส่วนศาลจะตัดสินแล้วเนี่ยหรือมีคำพิพากษาหรือคำวินิจฉัยแล้วเนี่ย มีจะคนเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเนี่ยเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับคนที่มาร้องขอให้ศาลพิพากษาอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งและศาลพิพากษาไปด้วยเนี่ยเขาก็ต้องเห็นด้วยกับที่ศาลพิพากษาแน่นอนเพราะเป็นไปตามความต้องการของเขาแต่ในขณะเดียวกันคนที่แพ้คดีหรือคนที่ได้รับผลร้ายจากคำพิพากคำพิพากษาหรือคำวินิจฉัยนั้นเขาก็ไม่เห็นด้วยนะครับเมื่อไม่เห็นด้วยเนี่ยถามว่ากฎกติกาในสังคมเนี่ยอยู่ เอ่ออยู่กันด้วยอะไรในเมื่อ ตามมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดเนี่ยบอกว่าอำนาจตุลาการเป็นอำนาจที่ต้องวินิจฉัยชี้ขาดข้อพิพาท ตามความยุติธรรมกฎหมายแล้วก็ตามตามรัฐธรรมนูญและตามกฎหมายเนี่ยภายใต้พระมาปรมาภิไธยของพระมหากษัตริย์เนี่ย ถ้ามันอยู่ในกฎกติกาเหล่านี้มีการตรวจสอบได้มีการ ใช้อำนาจโดยอิสระและมีความเป็นกลางเนี่ยผมคิดว่าสังคมไทยจะอยู่ได้โดยปราศจากความแตกแยกและความรุนแรงเนี่ยก็ต้อง เคารพแล้วก็ปฏิบัติตามนะเพราะว่ามันก็ถ้าถ้าท่านดูจากคำวินิจฉัยในอดีตที่ผ่านมามันมันก็ประเทศมันก็ต้องเดินได้มันไม่ถึงกับ ทางจุดทางตันนะที่จะเดินไม่ได้เพราะว่าผมก็มองโลกในแง่ดีว่า ท้ายที่สุดถ้าทุกคนยอมรับกฎกติกาในสังคมไม่เอา กฎหมายมาใช้ด้วยความรุนแรงหรือตัดสินคดีด้วยด้วยตัวเองเนี่ย สังคมก็จะเดินหน้าต่อไปได้ขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านสราวุธนะครับเชิญท่านสถิตไพเราะครับ
คือคือ <coughs> คือไอ้ที่จะไม่ยอมรับก็คือว่า เมื่อ <coughs> เมื่อศาลไม่มีจะฟ้องร้องก็ต้องประลองฝีมือกัน <laughs> มันก็เท่านั้นนะครับ นะ ความจริงไอ้เรื่องความยุติธรรมอะไรเนี่ยมันก็พูดกันก็เดาเอามันก็ยากอย่างที่ว่านะ ผมอยากจะกราบเรียนว่ามีคำเตือนของนักปราชญ์มาของไทยเนี่ยนะฮะคือท่านชิดบุรทัศน์นะ ท่านได้เขียนไว้ในสามัคคีเพศคำฉันว่า เมืองใดไร้ธรรมอำไพเมืองนั้นบรรลัยแน่นอน นะครับ อันนี้ของไทยนะของฝรั่งเศสก็มีท่านมองเตสกิเออร์นะ ท่านบอกว่าไม่มีความเลวร้ายใดที่จะเลวร้ายไปกว่าความเลวร้ายที่ได้ก่อขึ้น ภายใต้กฎหมายและขบวนการยุติธรรม ก็ไม่รู้จะว่าประการใดผมก็กราบเรียนท่านอย่างนี้ฮะ ทีนี้อีกข้อหนึ่งที่ ที่พูดอยู่เสมอว่าคำพิพากษาวิพากษ์วิจารณ์ได้หรือไม่เนี่ยอันนี้ก็เข้าใจกันได้อยู่แล้วไม่มีกฎหมายใดในประเทศไทยนะ ที่ห้ามไม่ให้วิพากษ์วิจารณ์คำพิพากษานะ ไม่มีแล้วครับ พูดกันเรื่อยเฉยไปเองนะไม่มี นะมีกฎหมายห้ามไม่ให้ดูหมิ่นศาล นะดูหมิ่นกับวิพากษ์วิจารณ์คนละเรื่องนะ นะมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดประมวลกฎหมายอาญาห้ามไม่ให้ดูหมิ่นศาลนะ นะครับดูหมิ่นกับวิพากษ์วิจารณ์คนละเรื่อง แล้วมีหนำซ้ำนะครับในกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราสองร้อยสิบเอ็ดบังคับคู่ความนะ ให้โต้แย้งด้วย ถ้าคุณไม่โต้แย้งคำ อุทธรณ์ฎีกาใช้ไม่ได้ นะครับในกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งก็เหมือนกันนะ นะคู่ความต้องโต้แย้งนะว่าคำพิพากษานั้นช่วยไม่ได้เรื่องเฮงซวยยังไงเขียนไป นะครับ <laughs> เขียนไปเลยนะ ขอประทานโทษผมอยู่ศาลฎีกา หกเจ็ด ปีนะ มีฎีกาอยู่เรื่องหนึ่งฎีกาขึ้นมาว่า นะโจทก์เห็นด้วยกับคำพิพากษาศาลอุทธรณ์เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อยากจะขอฎีกาเพื่อให้ศาลฎีกาวินิจฉัยเป็นบรรทัดฐานทางวิชาการ นะครับ ไปเพื่อเป็นประโยชน์แก่การนักศึกษารุ่นต่อๆไป ผมเขียน คำวินิจฉัยสองนาทีว่า นะครับ ฎีกาโจทก์ไม่โต้แย้งคำพิพากษาศาลอุทธรณ์เป็นฎีกาที่ไม่ชอบ ศาลต้นรับฎีกามา <laughs> ไม่ชอบ ให้ยก ไม่รับฎีกา ไม่พิพากษาให้ นะฮะเพราะไม่โต้แย้งนะ เพราะนั้นการวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยให้คำนึงได้เลยว่าทำได้ครับ แต่อย่าไปดูหมิ่นนะฮะไอ้ดูหมิ่นก็ต้องไปว่ากันในมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ซึ่งก็เป็นที่เข้าใจดูหมิ่นกับวิพากษ์วิจารณ์คนละเรื่องนะคนละคำกันด้วย นะครับทีนี้อีกอันหนึ่งที่ชอบพูดเสมอเรื่องละเมิดหน้าศาลเนี่ย ละเมิดหน้าศาลเนี่ยนะเราไปใช้กันในทางที่จะก่อให้เกิดอาณาจักรแห่งความกลัวขึ้นมาในประเทศ เพราะการละเมิดหน้าศาลเนี่ยท่านไปอ่านนะครับหลักเบื้องต้นนะก็คือว่า จะต้อง เอ่อไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนด ที่ศาลกำหนดขึ้นในศาล เนี่ยก็พูดง่ายก็อยู่ในบริเวณศาลนั่นแหละหรือประพฤติตนไม่เรียบร้อยในบริเวณศาล นะ ถ้าท่านนั่งวิพากษ์วิจารณ์ ศาลอยู่ในห้องจิ๊ดเศรษฐบุตรเนี่ยนะฮะ ไม่มีทางหรอกครับที่จะไปละเมิดอำนาจศาลได้ เพราะไม่ใช่บริเวณศาลและไม่ได้เป็นการ ไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนด ที่ศาลได้ออกข้อกำหนดมานะครับ นี่มันก็ชัดเจนนะฮะ มันเป็นเรื่องต้องอยู่ในบริเวณศาลนะครับ เพราะฉะนั้นการวิพากษ์วิจารณ์ศาลว่า พิพากษาไม่ถูกทำได้ทั้งนั้นแหละครับ นะครับไม่มีหรอกครับมันไม่ศาลไม่ใช่คนที่แตะต้องไม่ได้ นะครับแตะต้องได้ครับ ผมยังยืนยันว่าชัดเจนนะว่าไอ้นี่ไม่มีกฎหมายในประเทศไทยมาตราไหนห้าม นะครับแต่ก็ระวังเรื่องดูหมิ่นเท่านั้นแหละทีนี้ปัญหาว่าแค่ไหนดูหมิ่นแค่ไหนวิพากษ์วิจารณ์มันก็เสียวไส้อยู่นะเพราะคนที่วินิจฉัยนั่นนะ มันเป็นคนที่ต้องเสียหายอยู่ด้วย ไอ้นี่ก็ต้องอคติสี่ประการซึ่งในประเทศไทยผมไม่เห็นไม่เห็นมีใครที่ไม่มีอคติ นะทุกคนมีอคติกันหมดนะอันนี้ก็ก็แล้วแต่นะทีนี้ ไอ้ที่ผมอยากจะกราบเรียนก็คือว่า ศาลเนี่ยนะ ถ้ามีเหตุผลที่รับได้นะเขาก็ยอมรับ นะครับคำวินิจฉัยที่วินิจฉัยว่าการแก้นะ การแก้ที่มาสวจากแต่งตั้งไปเลือกตั้งเนี่ยเป็นการขัดแย้งต่อเป็นการล้มล้างระบอบประชาธิปไตยเนี่ยมันเท่ากับตัดสินว่าพระอาทิตย์ขึ้นทางตะวันตกนะ แล้วแล้วใครจะไปยอมรับได้ นะครับอันนี้มันมันมันไม่ต้องมาพูดเล่นลิ้นไปหรอกครับมันเสียเวลาเปล่าๆคนไม่บ้าก็เมานะถึงจะตัดสินอย่างนั้นได้นะ นะต้องขอประทานโทษนะผมผมผมคิดอย่างนั้นจริงๆนะแล้วความจริงมันยังมีอีกหลายเรื่องที่จะพูดกันไปแล้วนะที่ตัดสินที่ว่ารับไม่ได้ นะครับและไอ้ที่ผมอยากจะพูดเป็นประการสุดท้ายเดี๋ยวจะมีจดหมายเตือนก็คือว่า นะครับ ท่านไปดูนะฮะรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยสามสิบนะอาจารย์ท่านก็น่าบดีนะ ขออภัยท่าน รัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยสามสิบเขาเขียนไว้ชัดเจนนะว่าการอภิปรายการแสดงความเห็นการออกเสียงของสวและสสเนี่ยในสภาเนี่ย เป็นเอกสิทธิ์โดยเด็ดขาดผู้ใดจะนำไปฟ้องร้องในทางใดๆมิได้ แต่ท่านเชื่อไหมฮะปปชอ่านกฎหมายมาตรานี้ไม่ออกอ่ะ <laughs> จะชี้มูล จะไปถอดถอน ก็เขาบอกว่าฟ้องร้องในทางเป็นเอกสิทธิ์โดยเด็ดขาดเนี่ยหมายความว่าอย่างไร นะฮะ ผมน่ะคิดถึงท่านวิชัยวิเสวีเหลือเกินนะเพราะเป็นท่านเป็นปปชตอนนั้นวิชาผมไม่บังอาจไปพูดกับท่านนะ เพราะว่าท่านคอยบันดาลโทสะทางวิชาการอยู่เรื่อยผมก็ ก็ไม่อยากจะแต่นี่นี่ฮาวาดมาแต่ไหนแล้วเนี่ยคุณไม่อ่านมาตราร้อยสามสิบ นะครับนะศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ก็มันผิดรัฐธรรมนูญชัดๆคุณจะไปผูกพันอะไร นะครับผมยืนยันมาไปชี้มูลเขาได้ยังไงสพสสเขามีเอกสิทธิ์โดยเด็ดขาดผู้ใดจะนำไปฟ้องร้องในทางใดๆไม่ได้ มาตรานี้มันชัดเจนนะ ผมไม่ได้มีส่วนได้เสียกับสวสสแต่ว่าผมก็ ภาวนาให้พระผู้เป็นเจ้าลงโทษนะ ขอบพระคุณนะ
ครับก่อนที่จะเปิดให้ทุกท่านถามวิทยากรนะครับผมสรุปสั้นๆนิดเดียวนะครับก็คือว่า ผมว่างานบรรยากาศการเสวนาวิชาการเรื่องอำนาจศาลกับสถานการณ์การเมืองวันนี้เป็นบรรยากาศที่ดีมากนะฮะ คือเป็นการพูดอภิปรายเชิงวิชาการและเชิงภาคปฏิบัติอย่างกว้างขวางและก็ฟังเหตุผลซึ่งกันและกันและเคารพในเหตุผลซึ่งกันและกัน ความเห็นต่างเป็นสิ่งสร้างสรรค์เสมอฮะ ตราบเท่าที่ความเห็นต่างยืนอยู่บนพื้นฐานของการไม่เกลียดชังกัน ไม่ตีกันไม่ทะเลาะกัน รับฟังและเคารพซึ่งกันและกันผมว่าเป็นโมเดลที่ดีในการ ในการไปพูดและแก้กันแก้ไขปัญหาบ้านเมืองในระดับประเทศด้วยนะครับในการพูดคุยแลกเปลี่ยนความเห็นทางวิชาการในวันนี้ เชิญท่านผู้มีเกียรติตั้งคำถามวิทยากรเลยครับเชิญครับ ผม เชิญท่านที่หนึ่งท่านที่สองแนะนำตัวด้วยนะครับแล้วก็เชิญท่านถามวิทยากรครับ
ครับ ฮัลโหลครับสวัสดีครับ ครับผมนายสมศักดิ์นามสกุลเกียรติศักดาชัยนะครับเป็นนิติกรศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศกลางนะครับด้วยความเคารพท่านวิทยากรทั้งห้าครับท่านอาจารย์ทั้งหมดครับ ที่ว่าความเห็นที่ว่า รัฐมนตรีที่ว่าหนึ่งแปดหนึ่งที่ว่ารัฐมนตรีรักษารักษาการเนี่ยจะลาออกไม่ได้ด้วยความเคารพฮะหน้าตราหนึ่งแปดสองก็บอกว่าถ้าเกิดมีการตายอ่ะมีการลาออกอ่ะ มันก็ต้อง <laughs> ก็ต้องก็ต้องมีการลาออกได้อย่างนั้นตำแหน่งทางด้านอธิ อธิการบดีถ้าเกิดมีใครรักษาการก็ลาออกไม่ได้สิครับตำแหน่งอะไรเงี้ยมันดูขนาดอำนาจเต็มยังลาออกได้แล้วถ้าเกิดคุณมีมีอำนาจไม่เต็มแล้วจะไม่ลาออกไม่ได้ นะฮะนี่อันนี้เป็นเป็นคำถามที่ให้ให้เป็นข้อคิดหนึ่งนิดหนึ่ง ส่วนกรณีที่ว่าเงินกู้สองล้านล้านบาทเนี่ยครับ มันทำให้เกิดอะไรที่ว่ามันผิดรัฐธรรมนูญที่จริงแล้ว เอ่อมันดีนะครับโครงการต่างๆที่ท่านอาจารย์สถิตว่านะครับ แต่จริงๆแล้ววิธีการนะครับ ที่จริงมันต้องถูกต้องตามรัฐธรรมนูญนะครับเพราะว่าตามหมวดแปดว่าด้วย การเงินการคลังแล้วก็วิธีการงบประมาณมันหนึ่งร้อยหกสิบหกถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเนี่ยมันเขียน